โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
อะไรนะ มีคนเอาไปต่อมีคนเอาไปต่อแล้วก็ อะไรอ่ะ <laughs> ป้าพูดไว้ วันสองวันก่อน ป้าพูดไว้วันสองวันก่อน อะไรนะที่มีคนถาม เรื่องทนายมีคนถามเรื่องทนายใช่ไหม มีคนถามเรื่องทนายแล้วก็ ป้าก็ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่า ทำไมถึงพูดไปแบบนั้นจำไม่ได้ว่าแต่ป้าบอกว่าทนายป้าน่ะ มี50 คนใช่ไหมทนายป้ามี50 คนทีเนี้ย ก็คือลุ้นเอาว่าใครจะเผยชื่อไม่เผยชื่ออะไรประมาณเนี้ย <laughs> ทุกคนก็เอาแล้วหลายคนก็เอาไปใช่ไหม50 คนจริงๆอ่ะป้าก็ขำๆอยู่นะป้าก็พูดไปขำๆเพราะว่า ก็เหมือนที่ นักข่าวเขาบอกกันน่ะนักข่าวเขาบอกกันแล้วไม่ว่าหลายคนเขาก็บอกเอาไปทำคอนเทนต์นะว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยรวย500 ล้านบ้านหลังละ500 ล้านใช่ไหม แล้วก็รถหรูแล้วก็อะไรอีกอ่ะที่แบบว่าเวอร์วังอลังการอ่ะแล้วเขาก็บอกก็รวย100 ล้านบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย เขาก็ยังพูดได้อยู่ที่แบบ เขาก็ยังพูดได้อยู่ที่พูดแค่ปากอ่ะไม่ใช่ใช่ไหมว่าเอาแค่ปากพูดจบ ปากพูดจบจริงไม่จริงไม่สนใจ ปากพูดจบอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็พูดไป ใครต่อใครฟังก็โอ้โหมันรวยมันรวยประมาณเนี้ย ป้าวันนึกขำๆแหละนึกขำๆก็เลย ไม่มีใครหรอกทนายป้าก็50 คนเหมือนกัน <laughs> ทนายก็50 คน ปากเราก็อยากพูดไงทนายเราก็50 คนอะไรประมาณเนี้ย แต่เราก็ เขาเรียกว่ายืนในฐานความเป็นจริงอยู่นะไม่มีใครเขาจ้างทนาย50 คนหรอกแค่คน2 คนนี่ก็ค่าทนายก็บานแล้วใช่ไหม แล้วเรามองตามพื้นฐานความเป็นจริงนะ ก็เห็นเขาว่าไปก็ ลองสักหน่อยดูซิอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ทนายอาจจะไม่เยอะทนายเนี่ยไม่เยอะหรอกทนายก็ประมาณสักไม่กี่คน แต่คนช่วยทนายอ่ะเยอะแค่นั้นเอง <laughs> ทนายน่ะไม่เยอะทนายน่ะไม่เยอะแต่คนช่วยทนายอ่ะเยอะ เอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า <laughs> นึกแล้วเราต้องเอาไปเล่นแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรคือป้าก็ขำๆแหละป้าก็ขำแต่ละคนก็ ทนาย50 50ใช่ไหม ทีนี้เราก็คือขำๆแหละเพราะว่าถ้ามองตามความจริงไม่มีใครมีตังค์ไปจ้างทนาย50 คนหรอก อันบอกก็นึกถึงอ่ะนึกถึงเอ๊ะทำไมคนพวกนั้นก็พูดกันได้หน้าตาเฉยจังเลยหน้าอะไรประมาณนี้ บางคนก็ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนก็เอารายได้เราเนี่ยไปบอกว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยมีรายได้ต่อเดือน เท่าไหร่นะกี่แสนกี่แสนก็ไม่รู้ไอไปดูข้อมูล YouTube ของเรา เดือนนี้ได้แสนสองแสนอะไรประมาณนี้แล้วก็ เอามาคูณเอามาบวกลบคูณหาร1 ปีเท่านี้ ปีหนึ่งได้เท่านี้นะทุกคนช่องนี้ป้าเก็บไว้แล้ว รู้สึกมันเคี้ยวมากเลย ไอเนี้ยไอความเป็นจริงเนี่ย มันไม่ดูเลยมันไม่ดูนะมันดูแต่ว่า หลัก เรียกว่าอะไรแสนสองแสนตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้นะ ไอตอนที่มันตอนนี้มันเหลือหลักหมื่นหลักหมื่นสองหมื่นเนี่ยอะไรมาเนี่ยมันไม่เอาไป ไม่เอาไปอันนี้คือข้อเท็จจริงมันไม่มีพวกนี้เนี่ย เขาเรียกว่าวจีกรรม วจีกรรมคนที่ นำเสนอเรื่องราวของคนอื่นเนี่ยโดยที่ จริงบ้างไม่จริงบ้างเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็เลยมันเป็นกรรมนะมันเป็นกรรม เป็นการที่แบบว่าถึงจะไม่โกหกแต่ไม่ได้พูดหมด ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด อันนี้คือวจีกรรม สักวันหนึ่งนะคะพวกเนี้ย เรียกปลาหมอตายเพราะปาก ตายเพราะปากสักวันหนึ่งการเอาเรื่องราวของคนอื่นมาพูดเนี่ยมาพูดแล้วก็ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดหรือไม่ก็ไม่จริงทั้งหมด รายละเอียดมันไม่ให้ชัดเจนมันไม่นำเสนอความจริงทั้งหมดให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเขาเนี่ยเข้าใจถูกต้อง คนพวกนี้เนี่ยสักวันเนี่ย พูดไปพูดมานะลิ้นมันจะพัน เขาเรียกว่าพันปากเรื่องราวพวกนี้มันจะห่อตัวชีวิตเขาไปเรื่อยๆซึมซับค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งอ่ะ มันจะพันรอบตัว ของคนพวกนี้โดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาเรียกว่าสนุกสนานกับการที่แบบได้ทำช่องทำคอนเทนต์ แบบนั้น แบบนั้น วจีกรรม ทุกอย่างมันมีกรรมของมันทุกคน เราก็รอดูเรื่อยๆรอดูเรื่อยๆ รอดูไปรอดูไป